กลายเป็นกระแสดังในทวิตเตอร์เมื่อ Facebook อีเจี๊ยบเลียบด่วนได้โพสต์ข้อความเลิกทำเพจถาวร พร้อมระบุว่าหวัดดีทุกคน นี่ผมเจี๊ยบเอง วันนี้มีเรื่องสำคัญที่อยากบอก คือจะมาบอกลาทุกคน และจะขอเลิกทำเพจนี้เป็นการถาวร ซึ่งต้องขอดักทางไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่เพราะกรณีท็อปนิวส์เพราะเรื่องนี้ได้คุยกันจบไปตั้งแต่ 2-3 วันแรกที่มีเรื่องแล้ว เขาไม่ได้ติดใจอะไร โดยอีเจี๊ยบเลียบด่วนได้โพสต์ข้อความต่อว่า อย่างที่ทุกคนรู้เพจนี้จริง ๆ มีคนทำอยู่ 2 ส่วน ในส่วนเรื่องของการเขียนคอนเทนต์ชวนคุย เล่าเรื่อง นั่นคือผมเอง และอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้เบื้องหน้า คือคุณม่อน ผู้จัดการเพจที่หาแต่งาน จะดูแลเรื่องตั้งแต่เรื่องธุรกิจคุยกับผู้ใหญ่ใจดีเอเจนซี่คิดไอเดีย และทำชิ้นงานโฆษณาทั้งหมด ดูแลด้านไอทีของเพจ รวมไปถึงดูแลผมด้วย เหตุผลที่ตัดสินใจว่าจะยุติความเป็นอีเจี๊ยบลงก็มี 2 ข้อ คือ 1. ตัวผมที่ทำเพจอีเจี๊ยบมาวันนี้ก็เกือบจะ 10 ปีแล้ว รวมกับเพจสมรักเดิมก็น่าจะ 11-12 ปีแล้ว ซึ่งถือว่านานมาก แม้ว่าผมจะรักและมีความสุขที่ได้คุยเล่นกับทุกคน แต่ผลกระทบจากการเสพ การอ่าน การอินในการเล่นโซเชียลทำให้สภาพจิตใจของผมแย่ลง จนต้องปรึกษาแพทย์มาตลอด ตอนนี้มันอาจจะไม่มาก แต่ในอนาคตผมไม่รู้ ซึ่งผมไม่อยากจะเป็นตาแก่ขี้ยั่วหงุดหงิดไปยืนด่าคนกลางถนนในวัยชรา ส่วนข้อที่ 2 ทางคุณม่อน เธอทำงานกับผมมา 9 ปีแล้ว เธออยากไปทำในสิ่งที่เธอรักจริง ๆ บ้าง อยากออกไปท่องเที่ยว อยากทำเพจของตัวเองที่ไม่ได้ทำสักที เพราะต้องมาดูแลผม จริง ๆ เราสองคนคุยเรื่องนี้กันมาประมาณ 2 ปีแล้ว จนมาถึงวันนี้ ดังนั้นจึงตัดสินใจว่าเราจะจบเพจนี้ตอนที่คนยังรักและยังคิดถึง ดีกว่าไปจบตอนที่ไม่มีใครอยากอ่าน และไม่มีใครสนใจแล้ว ก่อนไปก็อยากจะฝากไว้ 2 เรื่อง คืออยากให้เล่นโซเชียลอย่างมีสติ สนใจติดตามข่าวสาร อย่าเน้นแต่บันเทิงจนมากเกินไป ทุกวันนี้พวกมิจฉาชีพยังคงคิดวิธีใหม่ๆ มาหลอกลวงคุณเรื่อยๆ ระวัง สนใจและให้ความรู้คนอื่นต่อไปด้วยนะ เป็นธรรมดาที่หลายเพจปิดตัวลง ก็จะมีคนทำเพจปลอมขึ้นมาเรียกยอดไลค์ ถ้าคุณไปเจอเพจอีเจี๊ยบอื่นๆ ให้รู้ไว้เลยว่าเป็นเพจปลอมทั้งสิ้น ถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในอนาคต หรือผมจะไปทำเพจไหนอีก ผมจะฝากแจ้งทางเพจเพื่อนกัน อย่างหมอแลบและพี่หนุ่มกรรชัย ซึ่งผมอาจจะเคยพูดตอแหลไปหลายเรื่องหลายราว แต่ก็มีประโยคที่มันเป็นความจริงทุกครั้ง นั่นคือผมรักคุณมากนะ ไม่มีผมคุณต้องดูแลตัวเองดีๆ ขอบคุณและลาก่อน งานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายๆ คนเศร้าใจกับการปิดเพจในครั้งนี้ พร้อมแห่คอมเมนต์ลาอีเจี๊ยบ และมีแฟนคลับบางส่วนคอมเมนต์แซวเพื่อไม่ให้เกิดความเศร้าจนเกินไป อย่างไปโหนกระแสก่อนไปลาพี่หนุ่มด้วย อย่าไปขอตุ๊กตาอีเจี๊ยบก่อนครับ รวมไปถึงขอบคุณม่อนมากนะที่ดูแลและอดทนกับอีเจี๊ยบมาตลอดอีกด้วยค่ะ